ครับ เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับ กำลังจะเดินขึ้นไปที่ ผามออีแดงนะครับ ซึ่งจุดของเขาพระวิหาร ขณะนี้ยังขึ้นไม่ได้ครับ เลย จะขึ้นไปที่ผามออีแดงดูนะครับ เราเห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าเขามองเห็นเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวคงได้เห็น เอาไปไหนกันหมดแล้ว ขึ้นไปแล้วเหรอ ไป
เหนื่อยเนาะ
พี่จะเดินช้า
ไม่เป็นไรลูกค่อยๆมา
ต้องเสีย
ครับ จุดนี้ก็จะลงไปชมภาพ แกะสลักนูนต่ำนะครับ ซึ่งอยู่ริมหน้าผานะครับ น่ากลัวมากทางเดิน
อันตรายลูก
เดี๋ยวทำ
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
มันทางมาหมดแล้วทางหมดแล้ว
ทำไมอะมา
เดี๋ยวตกไงเห็นไหมเนี่ยหน้าผาเห็นไหมลูก
มานี่เป็นหน้าผาเลยครับ
มองจากนั่นนึกว่าองค์ โตนี้
ว้าว
ขึ้นดีกว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยว
รอให้ป้าอันนี้เราขึ้นพร้อมกันเลย
ตรงนี้ก็เป็นจุดภาพแกะสลักหินนูนต่ำเก่าแก่นะครับ ซึ่งมีอายุเป็นพันปีนะครับ ลองดูครับ อยู่ที่ริมหน้าผานะครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วครับ เป็นภาพนูนต่ำหิน ครับ
เชิญลงมาตั้งนานเลยลงมา
แก้มที่เคยดม จงอย่าให้ใครชมเล่น โปรดจง อย่าให้มารักเอง
ทิ้ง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 
จากพื้นดิน
ทิ้ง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 
547 เมตร จากบันไดกล่าวว่าต้นสน
นี่ไงเดี๋ยวยืนตรงนี้
ระยะทางประมาณ 11 กิโลเมตร จะมีรัศมี เป็นศิลปะของแบบปาปัว
นี่ครับก็เป็นบริเวณเขาพระวิหารครับ
ตามความเชื่อเกี่ยวกับจักรวาลของศาสนาฮินดู
ข้างบนยอดนั้นคือเขาพระวิหารนะครับ นี่ครับ
สายรุ้งกินน้ำเป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์ไปสู่สวรรค์
นี่ครับเป็นตัวปราสาทพระวิหารครับ
โคปุระหลังที่หนึ่ง
ตอนนี้เรายังไม่สามารถขึ้นได้นะครับ
สร้างเป็นศาลาจตุรมุขเป็นรูปกากบาท ไม่มีฝาผนังล้อมรอบ ซึ่งใช้ไม้คานรองรับน้ำหนัก ปัจจุบันหักพังลงทั้งหมด
แล้วก็
เนื่องจากแผ่นดินทรุด
ไล่ลงมานี่ก็จะเป็น
หรือเสื่อมสภาพตามกาลเวลา
ทางเดินขึ้นนะครับเป็นทางเดินขึ้นนะครับ
ทางด้านทิศใต้ เป็นทางเดินขนาดใหญ่ปูด้วยศิลาทราย จากโคปุระหลังที่หนึ่ง ระยะทางประมาณ 275 เมตร ทางด้านทิศตะวันออกจะพบสระน้ำเรียกว่า
และตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านที่
สระสง ซึ่งสระมีความกว้าง
เขมรเขาขึ้นมา
16 เมตร ยาว 38 เมตร
ปลูกอยู่อาศัยครับ
ลึก 12 เมตร ปลูกด้วยก้อนหินเป็นชั้นๆ มีลักษณะเป็นขั้นบันได ใช้สำหรับเป็นที่ชำระล้างร่างกาย ผู้ที่จะขึ้นไปประกอบพิธีทางศาสนา เฉพาะผู้ถือศีลหรือเชื้อพระวงศ์เท่านั้น
ทำไมไหนหอหีบ
ตกหลุมน้ำ จองมาไม่ไหวแล้วนะ มาจะไปเลย
มาดูหลังอ่ะดูหลัง
มาไม่ไหวแล้วจูมาก่อนมาไม่ไหวแล้วลูก
มา
ไปรางเดียวกันแล้วค่ะลูก
มาไปร้านเดียวกัน
นี่ไงจะได้ไปแล้ว
ไปด้วย
ไปน้ำตกอะไรอ่ะ
ภูละออเฮ้ย
ภูละออ
จานนี้เอาไป
มัดเดี่ยว
ภูละออไม่สวยนะพ่อ มันเป็นเหมือนลำธารแล้วมีโขดหินธรรมดา
วันพุธหน้า